ใช่ใช่ครับทุกคน ต่างให้เกียรติกับงานที่ตัวเองได้รับมากๆใช่ทั้งสองคนทั้งนุกและปายเนี่ยคือเป็นคนที่ ตั้งใจในการทำงานสูงมากนะครับทั้งสองคนนะครับเขาอยากให้โชว์ของเขาเขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ส่งความสุขไปถึง FC ทุกๆคนอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ สังคมหลายๆคนอาจจะสังเกตได้หน้าจอสังเกตได้หน้าเวทีจะสังเกตได้ คนที่ร่วมงานกับน้องก็จะสังเกตได้ครับว่า ทั้งสองคนนั่นคืออยากให้ทุกคนมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นในการแสดงในการทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับเขาพยายามที่จะส่งความสุข ไปให้คนที่อยู่ทางบ้านไปให้คนที่อยู่หน้าเวทีไปให้คนที่ได้รับชมเขาอย่างได้มากที่สุด นะครับ ตอนนี้นักดนตรีกำลังซาวเช็คกำลังซาวกองอยู่นะครับเพราะว่า เครื่องดนตรีตั้งเสร็จแล้วแต่ว่ายังติดซ้อมละครอยู่นะครับแล้วน้องก็ มาถึงเวลาในช่วงเวลาที่ก่อนเนาะก็เลย อาจจะ นักดนตรียังไม่ได้ซาวระบบเสียงนะครับก็เลย วันนี้เราน่าจะมีเวลาดู ได้ชมกันเยอะมากนะครับได้ชมกันเยอะมากนะฮะ อันนี้ก็ ดูรูปไปก่อนนะครับแอดก็ไม่มีคำบรรยายอะไรเนาะทุกคนก็ดูรูปกันแล้วก็ ไฟบนเวทีก็ปรับแต่งไปเรื่อยๆนะฮะจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวก็แดงนะครับเดี๋ยวก็ขาว นะครับ ปายไม่คิดเยอะค่ะอ๋อใช่ใช่ปายเป็น ปายก็เป็นคนที่ สำหรับปายนะครับจริงๆอ่ะเอาจริงๆเลยนะ ถึงแม้ผมเป็นคนนอก ไม่ได้รู้จัก ถ้าผมเป็นคนนอกมองมาทางปาย ถึงหรือแม้ว่าไม่ได้ร่วมงานกับปายไม่รู้จักปายก่อนแต่ไม่ได้รู้จักปายสมมุติไม่ได้รู้จักเป็นปายเป็นคนส่วนตัวนะไม่ได้รู้จักปายเป็นการส่วนตัวนะแต่ ก็สามารถเรียนรู้ได้จากอะไรหลายๆอย่างเวลาที่ปายโพสต์ เวลาการทำอะไรต่างๆของปายก็แล้วแต่เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าปายเป็นคนที่ เป็นเด็กที่มีทัศนคติในการใช้ชีวิต ดีมาก พื้นฐานครอบครัวของปาย นะฮะวันนี้ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับแม่นิดนึงนะเพราะว่าเป็นช่วงของวันแม่ใช่ไหมแม่เบน เป็นคนที่มีทัศนคติในการเลี้ยงลูกได้ดีมาก นะครับการใช้ชีวิตของแม่เบนการจริผมเรียกได้ว่าเป็นคนเป็นแม่ที่มี จริยวัตรใช่ไหมเป็นคนที่มีการวางตัวการเดินการวางมือจริยวัตรหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ดีมาก เป็นคนที่น่าเคารพ ชื่นชอบในการวางตัวของแม่เบน ชื่นชอบในการทำอะไรก็แล้วแต่ของแม่เบนนะครับแล้วก็เลย ส่งทอดความรู้สึก การเลี้ยงดูการอะไรต่างๆมาถึงปายปายเป็นคนที่มีทัศนคติ ในการ ตาแคบมากไปขอ3คน ตาจะแคบมาก นะครับ
1 2 3 4
เป็นคนที่มีทัศนคติดีเวลาปายโพสอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้แง่คิดได้มุมมองอะไรต่างๆที่สามารถที่จะ นำมาใช้ในชีวิตต่างๆได้ใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับ แม่เบนเป็นกัลยาณีแค่แอดหญิงงาม5อย่างอ๋อใช่ไหมใช่ไหม แม่เบนวางตัวดีมากค่ะชื่นชมใช่ นี่ก็คือวันนี้เราวันแม่เนอะเราพูดถึงเรื่องแม่นิดถึงได้เนาะ นะฮะผมมองแม่เบนเป็นคนที่มี แอดบรรยายภาพครอบครัวหน่อยครับอันนี้ไม่บรรยายครับบรรยายถึงแม่นะฮะ <laughs> บรรยายถึงวันแม่นะครับเราภาพที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราไม่บรรยายถ้าปายทัศนคติดี เราเป็น FC เราก็ควรทัศนคติดีใช่ใช่ใช่ปายเป็นคนที่ทัศนคติดีในการใช้ชีวิตในการทำอะไรก็ต่างๆสังเกตได้ง่ายๆนะครับเวลาปายอยากได้อะไรเนี่ย ปายก็จะบอกแบบว่าปายอยากได้ไดโนเสาร์นะฮะเป็นไงฮะ FC หามาให้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ปายก็จะไปไลฟ์ใน IG บ้างนะฮะคุณก็จะส่งของขวัญของอะไรกันไม่ค่อยได้นะฮะ <laughs> นี่แหละครับคือสิ่งที่เราเห็นในอะไรหลายๆอย่างเนาะ นะครับการกระทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วปายก็จะเป็นคนที่ ดูแลแล้วก็ใส่ใจใน FC ทุกๆคน นะครับเวลาการแสดงเวลาอะไรต่างๆเวลาอยู่บนเวทีปายมองทุกคนปายมองเห็นป้ายทุกอันป้ายอันไหนไฟดับไฟไม่ดับทานหมดไม่หมด ป้ายโดยเฉพาะป้ายของปายนะฮะ ถ้าอันไหนหายไปตัวอักษรหายไปหนึ่งตัวนี่คือไม่ได้นะครับ